สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Second Treatise of Government ตำรารัฐบาลฉบับที่ 2 ของจอห์น ล็อค ซึ่งเป็นตำราพื้นฐานในประวัติศาสตร์ปรัชญาการเมือง ตำรานี้ตีพิมพ์ในปีค.ศ. 1689 และทำหน้าที่เป็นการตอบโต้ต่อมุมมองนิสัยสุดโต่งของนักคิดอย่าง Thomas Hobbes โดยเสนอแนวคิดเรื่องรัฐบาลที่หยั่งรากลึกในสิทธิธรรมชาติ ความยินยอม และความอำนาจที่จำกัด ทฤษฎีการเมืองของล็อกไม่เพียงแต่สร้างเวทีให้กับเสรีนิยมสมัยใหม่เท่านั้น แต่ยังเสนอข้อโต้แย้งที่ครอบคลุมสำหรับสังคมที่เสรีภาพและความเท่าเทียมกันเป็นรากฐานของการปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วย มาตรวจสอบแนวคิดปรัชญาสำคัญมากบางส่วนที่นำเสนอในงานของล็อก โดยเน้นที่สภาพธรรมชาติ สิทธิตามธรรมชาติ สัญญาทางสังคม และบทบาทของรัฐบาล ล็อกเริ่มต้นการอภิปรายโดยสรุปแนวคิดเรื่องสภาพธรรมชาติ ซึ่งเป็นสภาพที่มนุษย์ดำรงอยู่โดยไม่มีรัฐบาลอย่างเป็นทางการสภาพนี้มีลักษณะเฉพาะคือเสรีภาพและความเท่าเทียมกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ปัจเจกบุคคลสามารถปกครองตนเองได้ตามเหตุผล ล็อกเขียนว่า รัฐที่เท่าเทียมกันโดยที่อำนาจและเขตอำนาจสั่นทั้งหมดนั้นมีการตอบแทนกัน ไม่มีใครมีอำนาจกว่าใคร ในที่นี้ล็อกเน้นว่าในสถานะธรรมชาติบุคคลทุกคนมีความเท่าเทียมกันโดยเนื้อแท้โดยมีสิทธิและภาระหน้าที่เหมือนกัน แต่แตกต่างจากฮอบส์ซึ่งมองว่าสถานะธรรมชาติเป็นเงื่อนไขของความโกลาหลและความขัดแย้งที่ไม่มีวันสิ้นสุด การพัฒนาของล็อกเน้นมองโลกในแง่ดีมากกว่า เขาเชื่อว่าบุคคลสามารถมีชีวิตอยู่ในสันติและความสามัคคีได้ โดยอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ ตามที่ล็อกกล่าว กฎธรรมชาติเป็นประมวลจริยธรรมที่เข้าถึงได้ผ่านเหตุผลของมนุษย์โดยกำหนดว่าไม่มีใครควรทำร้ายผู้อื่นในชีวิต สุขภาพ เสรีภาพ หรือทรัพย์สินของตน กฎธรรมชาตินี้ควบคุมปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ แม้จะไม่มีกฎหมายอย่างเป็นทางการเพื่อให้แน่ใจว่ามีระดับของระเบียบและความเคารพต่อสิทธิของผู้อื่น อย่างไรก็ตาม ล็อกยอมรับว่าความขัดแย้งยังคงเกิดขึ้นได้ในสถานะธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องตีความ และบังคับใช้กฎธรรมชาติ ในกรณีดังกล่าว บุคคลมีสิทธิที่จะปกป้องตนเอง และเรียกร้องการชดใช้จากการกระทำผิดที่เกิดขึ้น กับตนเอง ดังนั้นสภาวะธรรมชาติจึงไม่ใช่สภาวะของสงคราม อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเนื่องจากไม่มีอำนาจที่เป็นกลางในการตัดสินข้อ พิพาท ความไม่สมบูรณ์แบบนี้ทำให้จำเป็นต้องสร้างสังคมการเมืองขึ้นผ่านสัญญาทางสังคมสิทธิตามธรรมชาติ แนวคิดเรื่องสิทธิตามธรรมชาติ ถือเป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาการเมืองของล็อก สิทธิเหล่านี้ได้แก่สิทธิในการมีชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สิน การอภิปรายเรื่องทรัพย์สินของล็อกมีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากล็อกโต้แย้งว่าการเป็นเจ้าของทรัพย์สินเกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่อบุคคลผสมผสานแรงงานของตนเข้ากับทรัพยากรจากโดเมนทั่วไป ล็อกยืนยันว่าสิ่งใดก็ตามที่เขาเอาออกจากสถานะที่ธรรมชาติมอบให้และทิ้งไว้ ล็อกได้ผสมแรงงานของตนเข้ากับสิ่งนั้น และผูกเข้ากับสิ่งที่เป็นของเขาเอง และด้วยเหตุนี้จึงทำให้สิ่งนั้นเป็นทรัพย์สินของเขา สำหรับล็อกทรัพย์สินไม่ได้หมายความถึงทรัพย์สินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงร่างกายและแรงงานด้วย สิทธิในการมีทรัพย์สินมีความจำเป็น เนื่องจากทรัพย์สินเป็นรากฐานของสิทธิอื่น ทรัพย์สินเป็นวิธีการที่บุคคลใช้ดำรงชีพและแสวงหาความเป็นอยู่ที่ดีของตนเอง ในความหมายนี้ การรักษาทรัพย์สินจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาล ดังที่ล็อกเขียนไว้ว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของมนุษย์ในการรวมตัวกันเป็นเครือจักรภพ และตั้งตนเองอยู่ภายใต้การปกครองคือการรักษาทรัพย์สินของพวกเขา แนวคิดเรื่องสัญญาประชาคมของล็อกแตกต่างอย่างมากจากแนวคิดของฮอบส์แทนที่จะยอมสละสิทธิทั้งหมดให้กับผู้มีอำนาจ อธิปไตยเพื่อแลกกับความปลอดภัย สัญญาประชาคมของล็อกเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ยินยอมที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่ปกป้องสิทธิ ตามธรรมชาติของพวกเขา รัฐบาลนี้ได้รับความชอบธรรมจากความยินยอมของผู้ถูกปกครองมากกว่าจากสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจโดยแท้จริง ล็อกระบุว่า มนุษย์ตามที่ได้กล่าวไว้แล้ว ว่าโดยธรรมชาติแล้วทุกคนเป็นอิสระเท่าเทียมกันและเป็นอิสระไม่มีใครสามารถถูกปลดออก จาก สถานะนี้และอยู่ภายใต้อำนาจทางการเมืองของผู้อื่นโดยปราศจากความยินยอมของตนเอง ดังนั้นความยินยอมจึงเป็นพื้นฐานของภาระผูกพันทางการเมือง บุคคลตกลงที่จะจัดตั้งรัฐบาลเพราะรัฐบาลมีโครงสร้างในการแก้ไขข้อพิพาทบังคับใช้กฎธรรมชาติและปกป้องสิทธิธรรมชาติได้อย่างมี ประสิทธิภาพมากกว่าในสภาพธรรมชาติ การก่อตั้งสังคมการเมืองโดยความยินยอมไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนต่ออำนาจโดยสมบูรณ์แต่เป็นการชักการแบ่งมีเงื่อนไขที่อำนาจจะถูกจำกัดให้ทำหน้าที่ในการประกันชีวิตเสรีภาพและทรัพย์สิน การเน้นย้ำถึงความยินยอมของล็อกยังทำให้เกิด แนวคิดเรื่องความยินยอมโดยปริยาย แนวคิดนี้แสดงให้เห็นว่าการดำรงชีวิตในสังคม และได้รับประโยชน์จากสังคมนั้นหมายความว่าบุคคลตกลงโดยปริยายต่ออำนาจของรัฐบาล อย่างไรก็ตามล็อกยังกรานว่าความยินยอมนี้ไม่ใช่สิ่งที่พึ่งพรไม่ได้เมื่อรัฐบาลไม่สามารถปกป้องสิทธิที่รัฐบาลก่อตั้งขึ้นได้พลเมืองก็มีสิทธิที่จะถอนความยินยอมและจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ดังที่ล็อกสรุปอย่างทรงพลังว่า เมื่อใดก็ตามที่ผู้ตรากฎหมายพยายามที่จะเอาและทำลายทรัพย์สินของประชาชนหรือลดพวกเขาให้เป็นทาสภายใต้อำนาจตามอำเภอใจพวกเขาก็จะเข้าสู่สภาวะสงครามกับประชาชนซึ่งด้วยเหตุนี้ประชาชนจึงได้รับการยกเว้นจากการเชื่อฟังใดๆอีกต่อไป รัฐบาลในอุดมคติของล็อกคือรัฐบาลที่มีอำนาจจำกัดมีโครงสร้างเพื่อปกกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด เขาสนับสนุนระบบการแบ่งแยกอำนาจโดยแบ่งหน้าที่ของรัฐบาลออกเป็นฝ่ายบริหารและฝ่ายสภาเพื่อป้องกันไม่ให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งกลายเป็นเผด็จการ ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นอำนาจสูงสุด มีหน้าที่สร้างกฎหมายที่สะท้อนเจตจำของประชาชนอย่างไรก็ตามอำนาจนี้ไม่ใช่อำนาจเด็ดขาด ล็อกยืนกรานว่าอำนาจนิติบัญญัติต้องดำเนิน การภายในขอบเขตของกฎธรรมชาติและเคารพสิทธิของปัจเจกบุคคล ในทางกลับกัน ฝ่ายบริหารมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ในขณะที่อำนาจสภาดูแลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กรอบการทำงานของล็อกคาดการทฤษฎีการปกครองตามรัฐธรรมสูงใน ภายหลัง ซึ่งระบบ การตรวจสอบและถ่วงดุลทำให้มั่นใจได้ว่าอำนาจยังคงต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ยิ่งไปกว่านั้น ล็อกยังโต้แย้งว่ารัฐบาลต้องดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของผู้ปกครองหรือคนเพียงไม่กี่คน ความชอบธรรมของกฎหมายขึ้นนอยู่กับว่ากฎหมายนั้นถูกออกแบบมาเพื่อรักษาสิทธิ ของชุมชนหรือไม่ ดังที่ล็อกกล่าวไว้ว่าจุดจบของกฎหมายไม่ได้อยู่ที่การยกเลิกหรือ จำกัด แต่คือการรักษาและขยายเสรีภาพ ดังนั้นกฎหมายจึงเป็นวิธีการในการรักษาเสรีภาพมากกว่าการจำกัดเสรีภาพ ใน The Second Treatise of Government หรือตำรารัฐบาลฉบับที่สอง จอห์น ล็อกได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์ของสังคมการเมืองที่ขัดแย้งกับหลักคำสอนของสิทธิสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างสิ้นเชิง ทฤษฎีของเขามีพื้นฐานอยู่บนหลักของสิทธิตามธรรมชาติ รัฐบาลที่มีอำนาจจำกัด และความยินยอมของผู้ถูกดำรงผู้ถูกปกครอง ซึ่งให้การปกป้องเสรีภาพส่วนบุคคลและหลักนิติธรรมอย่างแข็งแรง ผ่านแนวคิดของสภาพธรรมชาติ สัญญาทางสังคม และบทบาทของรัฐบาล ล็อกได้นำเสนอแบบจำลองที่เสรีภาพและอำนาจ มีความสมบูรณ์กับเพื่อ ส่งเสริมประโยชน์สาธารณะ แนวคิดของล็อกยังคงสะท้อนให้เห็นในการอภิปรายร่วมสมัยเกี่ยวกับการปกครองสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย ล็อกได้กำหนด มาตรฐานอำนาจทางการเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยสนับสนุนให้รัฐบาลทำหน้าที่รับใช้ประชาชนและเคารพสิทธิโดยธรรมชาติของประชาชน ซึ่งต้องอาศัยความรับผิดชอบและเปิดรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อความยุติธรรมเรียกร้องดังคำกล่าวอันโด่งดังของล็อกที่ว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินว่าพวกเขามีเหตุอันสมควรที่จะร้องขอต่อศาลหรือไม่ ในเรื่องนี้ล็อกได้มอบอำนาจให้บุคคลต่างๆเป็นผู้ตัดสินขั้นสุดท้ายในชะตากรรมทางการเมืองของตนเอง เพื่อให้แน่ใจว่ารัฐบาลยังคงเป็นเครื่องมือในการปกป้องเสรีภาพที่ควรได้รับการคุ้มครองไม่ใช่กดขี่